พี่โมมาเล่นเกมกัน เล่นแพ้พี่เดี๋ยวก็ร้องไห้อีกหรอก ไม่แพ้หรอกเล่นเกมกับพี่โมก็เหมือนเล่นกับไก่นั่นแหละ ได้เข้าเกมเลยน้องรักมา โอ้ยโอ้ยพี่โมอย่าเพิ่งตีรอหนูแป๊บ วายวายจะแพ้แล้วเหรอน้องรักนี่พี่ยังไม่ได้เอาจริงเลยนะ ขออีกตาพี่โมรอบนี้หนูจะเอาจริงละ เออชนะอีกแล้วเล่นได้ไก่กาละเล่มากน้องรักลบเกมทิ้งเถอะอายเขา แม่พี่โมแกล้งหนูอีกแล้วครับ เอาไอ้โมแกแกล้งอะไรน้องอีกล่ะ วันๆหาแต่เรื่องให้แม่ปวดหัว ไม่ได้แกล้งอะไรเลยครับแม่แค่เล่นเกมชนะน้องเฉยๆครับ แกก็ยอมให้น้องชนะบ้างไม่ได้เหรอแพ้น้องบ้างมันจะเป็นไรไป โตแล้วยังจะเล่นเกมเป็นเด็กๆอีกเดี๋ยวแม่ยึดโทรศัพท์เลยนี่ฮะเดี๋ยวก่อนนะ ครับแม่ แค่นี้จะไปฟ้องแม่ทำไมวะ พี่โมมาเล่นเกมกันอีกตาไหม จะเล่นเกมอีกเหรอ พี่ว่านะ เล่นอย่างอื่นสนุกกว่าน้อง เล่นอะไรเหรอพี่โมสนุกไหม เล่นมวยปั้มไงน้องรักเป็นไงสนุกไหมฮะ นั่นทำอะไรกันอยู่นะลูก อ๋อเพิ่งเล่นเกมกับน้องเสร็จครับแม่น้องดีใจที่ชนะตลอดเลยนอนหลับสบายเลยครับ เออดีจริงๆไอ้พี่คนนี้ต้องแบบนี้สิยอมให้น้องชนะบ้างเชื่อฟังคำแม่ตลอดเลยเดี๋ยวเดือนนี้แม่เพิ่มค่าขนมให้นะลูก ขอบคุณครับแม่ <laughs> พี่โมหนูมานอนตรงนี้ได้ยังไงอะเมื่อกี้พี่เห็นเล่นเกมอยู่ดีๆก็วูบไปเองนะน้องหรอพี่โมหนูฝันว่าได้เล่นมวยปั้มด้วยแหละ อ๋อเหรอ ชอบไหมล่ะ ชอบสิพี่โมอยากเล่นกับพี่โมจริงๆเลย